สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็น ตอนนะครับของ KTBST นะครับ ตัว วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ โดยภาพรวมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปที่หน้าจอของ ตัวตลาดต่างประเทศก่อนนะครับ คือดาวโจนส์ก็ลงนะครับ 1% กว่าๆ NASDAQ ลงไปถึง 3% กว่า นะครับ ก็ที่เรียนไปเมื่อวานนี้นะครับว่า ผลกระทบที่มีต่อตลาดหุ้นหรือว่าดัชนี NASDAQ เนี่ย คือ Facebook นะครับเพราะ Facebook เนี่ยลดลงไปถึงประมาณ 20% นะครับ ตอน after hour ของตัวเมื่อวานนี้ตอนเช้าที่เราเห็นเนี่ย ลดลงไป 20% แต่ว่าที่ลดลงจริงๆประมาณเมื่อคืนใน cash market เนี่ยอยู่ประมาณ 23-24% ที่มีการพูดว่า market cap หายไปจากประมาณ 190,000 1.9 แสนล้านบาทหรือประมาณ 6 ล้านล้านบาทเนี่ยกลายเป็นว่าหายไปจริงๆเฉพาะวันเดียวนะครับก็คือ ประมาณ 8 ล้านล้านบาท ภายในวันเดียวนะครับของตัว Facebook ก็คือทำสถิติ ลงวันเดียวมากที่สุด นะครับของตลาดหุ้นสหรัฐไปเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมี Apple เคยมีตัวเขาเองนะแต่เขาไม่เคยลงขนาดนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราเคยกังวลอยู่ตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วว่า หลังจากการรายงานผลประกอบการของหุ้นในกลุ่ม Tech เนี่ยหรือว่าหุ้นที่รายงานในสัปดาห์นี้เนี่ยแล้วตลาดหุ้นเนี่ยจะทรุดตัวลง นะครับเพราะถ้าเกิดทรุดตัวลงเนี่ยมันจะกลายเป็นคล้ายๆเป็นเรียกว่า dead cat bounce ก็แล้วกันคือทำท่าจะขึ้น แล้วก็ลงต่อนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์วันนี้ถือว่าค่อนข้างล่อแหลมต่อในตัวตลาดหุ้นมากนะครับอาจจะมีมุมมองทั้งสองมุมก็คือมุมที่ว่า ลงมาลึก นะครับแต่ขณะเดียวกันคนก็จะบอกว่าจริงๆที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นการขึ้นแค่ชั่วคราว สถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยดีคนเริ่มชิปจากตัว growth ไปหาตัว value นะครับซึ่งภาพนี้จะเห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดเราได้ติดตามตรงนี้เนี่ยเส้นสีขาวนะครับเป็นเส้นของตัว value stock นะครับส่วนเส้นสีออกน้ำตาลแดงๆนั้นจะเป็น growth เห็นไหมครับว่า ช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมนั้นลงมาตลอดในตัว growth นะครับมี rebound ขึ้นมานะครับมี rebound ขึ้น มาแวบหนึ่ง นะครับแล้วก็ลงต่อนะครับเช่นเดียวกันตัว value เนี่ย rebound ขึ้นมาเช่นกันแต่ลงแต่ก็ลงน้อยกว่านะครับถ้าวัดตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นมาเนี่ยหุ้น value เนี่ยบวกมา 6% ขณะเดียวกันหุ้น growth เนี่ยลบไป 6% นะครับนี่เป็นการ shift หรือว่าเป็นการ switching ของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับซึ่งอันนี้ภาพนี้จะเป็นภาพที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่า วันนี้ value stock เนี่ยยังได้เปรียบตัว growth stock อยู่แต่ว่าเราจะเห็นว่ามันมีการล้อกันอยู่บ้าง บอกได้อะไรบอกข้อที่1ก็คือ value ชนะ growth แต่บอกสิ่งที่บอกได้อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าจะเป็น value หรือ growth เวลาลงลงเหมือนกัน นะครับเวลาลงเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าคิดในแง่ของ conservative มันอาจจะกลายเป็นว่า ถ้าเกิด ไป value ก็ลงไป growth ก็ลง อาจจะกลายเป็นว่าตอนนี้ถือเงินสดอาจจะดีที่สุด หรือไม่ก็ไม่ได้ถือทั้งสองกลุ่มเลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางหนึ่งที่เรา ควรจะเลือกดูเหมือนกันครับ ภาพนี้จะเป็นภาพที่ค่อนข้างจะสื่ออะไรได้ค่อนข้างดีสำหรับคนที่ลงทุนในต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งหุ้นไทยก็ตามเนี่ยว่าเวลามันลงมันลงเหมือนกัน จะบอกว่าคนนู้นลงน้อยกว่าคนนี้เนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันนะมันขาดทุนขาดทุนทั้งคู่ มันแค่ว่าขาดทุนอะไรน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง ซึ่ง นักลงทุนเองเนี่ยจริง ๆ แล้วอยากได้กำไรนะไม่ได้อยากว่าขาดทุนน้อยกว่าคนนู้นนะครับอยากได้กำไรมากกว่าเพราะเนี่ยการวิ่งเข้าหาตลาดหุ้นในตอนนี้ของตลาดหุ้นสหรัฐจริง ๆ แล้วก็ถ้าดูจากกราฟเส้นกราฟตัวนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ดี อาจจะต้อง shift ออกไปหา อย่างอื่นเลยไม่ใช่หุ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดมองแล้ว หรือไม่ก็อาจจะไปพวก utility หรือเป็นพวกน้ำมันไปเลย เพราะว่าคำว่า growth กับ value นี่เข้าใจว่าเขาจะไม่ได้รวมพวก commodity อยู่ในนี้นะครับ โอเค นี่คือภาพที่เราทำให้เห็นว่าตลาดหุ้นสหรัฐยังไม่ค่อยรอดนะครับ ยังไม่ค่อยรอดแล้วต้องตามกันต่อ ของยุโรปเองเมื่อวานก็ลงนะครับ เมื่อวานตัว BOE นั้นขึ้นดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ของเขาขึ้นมาตั้งแต่ครั้งก่อนหน้านั้นแล้ว อันนี้ผมมองว่าการตีข่าวอาจจะดูตีแรงไปนิดนึงนะครับ ก็ที่บอกว่ามันขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็ขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วนโยบายของเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวยุโรปเองนั้นก็ยังไม่ได้ขึ้น แต่เขาบอกว่าไอ้ตัววงเงิน QE ของเขาใน PEPP เนี่ยเดี๋ยวเขาจะยุติเดือนมีนาคมนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนั้นเนี่ยลงนะครับ ส่วนการขึ้นดอกเบี้ยก็เตรียมจะขึ้นเช่นเดียวกับตัว ของสหรัฐเองนะครับมันเมื่อวานนี้ถ้าเกิดดูจากทั้งยุโรปทั้งสหรัฐลงทั้งคู่ ตลาดเอเชียเองนั้นก็เลยส่วนใหญ่จะเห็นว่าลงนะครับ มีฮ่องกงที่เปิดมาบวกนิดหน่อย ส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์กับ NASDAQ นั้นเนี่ยก็บวกต่อนะครับ น้ำมันนั้นเนี่ยทะลุ 91 เหรียญขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้หุ้นน้ำมันอาจจะกลายเป็นพระเอกของวันนี้ ถ้าดูจากหน้านี้แล้วกลับมาพูดถึงหุ้นไทย ถามว่า มีอะไรใช้ได้บ้าง ผมอยากจะเรียนว่าวันนี้หุ้นไทยน่าจะอิงกับตัวเลขนี้ครับ ด้านล่างซ้ายคือดาวโจนส์กับ NASDAQ Future เพราะว่าวันนี้เราลงเนี่ย เรามีเหตุผลของเราอยู่แค่อันเดียวเลย คือโควิด -19 ของเราขึ้นมา 9,000 กว่าคน นะครับ ขึ้นมา 9,000 กว่าคนนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวอื่นๆนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีอะไร นะครับ เรา มีเศรษฐกิจที่ดี กำไรตลาดหุ้นของเราก็ค่อนข้างดี นะครับค่อนข้างดีดีกว่าคาดแหละไตรมาสที่4นะครับแล้วก็มีหุ้นหลายๆตัวที่เป็นหลักของตลาดเนี่ยยังมีกำไรที่ดีอยู่ นะครับนี่เป็นเรื่องของเราแต่ว่าในเรื่องของตัวสถานการณ์ที่เป็นภายนอกนี่แหละมันเป็นตัวที่กดดันถ้าเกิดเราดูจาก หน้าวอลที่ผมดึงมาจากใน Facebook เนี่ยที่ผมเก็บข้อมูลอยู่เนี่ยเห็นว่ามันมีปัจจัยลบหลายๆตัวที่เป็นของข้างนอกไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยโลกความกังวลกับเรื่องของ geopolitical tension ที่เกิดขึ้นยูเครนกับสหรัฐยังอาจจะไม่ยูเครนกับรัสเซียอาจจะยังไม่มีอะไรแต่ว่าโซนอื่นๆของตะวันออกกลางมันยังมีอยู่ นะครับคนยังแนะนำให้ shift จาก value ไปหา growth อะไรอย่างนั้นยังมีอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวแปรที่อยู่ข้างนอกนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวแปรที่กดดันตลาดหุ้นไทยอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่า ในแง่ของตัวหุ้นไทยเองนั้นเนี่ย ของเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แค่ติดโควิดเราก็ไม่เล่นหุ้นท่องเที่ยวก็เท่านั้น นะครับหุ้นอื่นกลุ่มอื่นๆยังเล่นได้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดมันมาจากข้างนอกเนี่ยเราต้องไปดูดาวโจนส์ฟิวเจอร์กับ NASDAQ เป็นหลักครับถ้าเกิดวันนี้เขาบวก เรามีโอกาสที่เราจะบวก นะครับดูให้ทั้งวันด้วยนะครับเพราะว่าสมมุติว่าช่วงบ่ายเขาลงเราอาจจะลงด้วยนะครับมันตัวเลขนี้ขอแนะนำให้ไปดูตัวเลขนี้ประกอบทั้งวันเลยนะครับจริงๆผมใช้เวลาพูดหน้านี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆตัวแปรของตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยวันนี้หรือว่าช่วงนี้มันไปอยู่ที่ต่างประเทศซะค่อนข้างเยอะเพราะหุ้นไทยที่เราดูดีๆเนี่ยนะครับ4วันที่ผ่านมาเราแข็งแรงนะครับคนอื่นเขาไม่ค่อยดีของเราเนี่ยมีเขียวมาตลอดเกือบจะทุกวันเลยนะครับแต่ว่ามีแดงแค่บางกลุ่มนิดนึงเท่านั้นเองนะครับนี่คือภาพใหญ่ๆของตัวแปรทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าพอมีตัวแปรแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวคืนนี้ต้องรอดูตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอีกนะครับวันนี้ตลาดหุ้นน่าจะแนวไซด์เวย์มากกว่าถ้าจะลบ ไม่เยอะ นะครับลบไม่เยอะ2-3 จุดเพราะว่า มันเป็นปัจจัยข้างนอกนะครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเราถ้าเรื่องของเรามันจะลบเยอะแต่เรื่องข้างนอกแล้วมากระทบเราเนี่ยมันจะลบไม่เยอะนะครับนักลงทุนต่างประเทศเองนั้นถ้าเกิดเราดูมาเนี่ยก็เริ่มขายน้อยลงแล้วด้วย ผิดคาดไปอย่างหนึ่งคือผมคิดว่า สัปดาห์นี้เนี่ยตั้งแต่วันที่อะไรอะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้วันตั้งแต่วันที่31เป็นต้นมาเนี่ย มันควรจะเป็นแท่งสีเขียวแต่ปรากฏว่า 3-4 วันที่ผ่านมาไม่เขียว ยังเป็นแดง แต่ก็ดีแค่ว่ามันแดงน้อยลงเท่านั้นเองมันจับตาดูนิดนึงครับถ้าเกิดแท่งนี้กลับมาเป็นเขียวเหมือนเดิมนะฮะหุ้นไทยควรจะดีกว่านี้ นะครับก็จับตาดูว่าโฟลว์ที่เข้าเอเชียจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ของตรุษจีนนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่เปิดนะจีนอาจจะยังประเทศจีนอาจจะยังปิดอยู่เพราะเป็น Golden Week แต่ว่าของที่อื่นๆน่าจะเปิดครบวันจันทร์หน้าจับตาดูว่าวันจันทร์เนี่ยแท่งเขียววันแรกของสัปดาห์นั้นเนี่ย ถ้ามีเกิดขึ้นหุ้นไทยน่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตวันนี้ไม่มีเครื่องหมาย XD ไม่มีนะครับ รายแทงหุ้นเรามีหุ้นตัวเดียวครับ F Smart จริงๆก็อยากจะบอกว่า F Smart เป็นลูกฟอร์ด ถ้าเกิดดูไปดูผลประกอบการของ F Smart เนี่ยเอาเป็นข่าวแล้วกัน F Smart ได้ในเรื่องของตัวเรื่องของตัว รับชำระ เงินประกันสังคมทั้งม39 แล้วก็ม40 ผ่านตู้บุญเติมของเขานะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวบวกของ F Smart แต่ถ้าเกิดไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดถามว่าจะเล่นระหว่าง F Smart กับตัวไหนเนี่ยนะครับ เรามักจะไปเล่นตัวแม่มากกว่า นะเพราะว่าตัวลูกเองเนี่ยผลประกอบการถ้าเกิดเราดูเนี่ยค่อนข้างจะทรงๆนะเห็นไหมแต่ละไตรมาสก็100แถวๆนั้น แต่ถ้าเกิดไปดูของฟอสเนี่ยมันดูแบบ มันจะมีสีสันมากกว่าใช่ไหมฟอสเองเนี่ยมีการเติบโตของกำไรเนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะต่อเนื่อง ยกเว้นไตรมาสที่ 3 ที่แผ่วลงไปหน่อยนึงส่วนไตรมาสที่ 4 ถูกคาดการณ์ว่าจะกำไรประมาณ200 ล้าน นะครับนั้นก็เรียกว่าดีทั้งแม่ทั้งลูกก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดจะเอาต้นทางจริงต้องไปที่ Force นะครับ ต้องไปที่ Force Corporation นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตัวแม่ของเขานะครับ โอเคครับ ก็ ยังไงในส่วนของกลยุทธ์คงมีประมาณนี้นะตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็แนวแนว sideway ซะมากกว่า เล่นก็ยังเล่นยากอยู่นะครับ เดี๋ยวไปฟัง ในมุมมองของปัจจัยพื้นฐานว่ามีบทวิเคราะห์อะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวหุ้นที่เราแนะนำกันในวันนี้นะครับ
ก็ขอเริ่มจากการ brief นะครับ paper ของ ฉบับที่เรามีการออกมาวันนี้นะ สังเกตนะครับว่าวันนี้ก็มีตัวเขียวๆอยู่นิดหน่อยหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าก็ดันเป็นตัวที่ไปมีความเกี่ยวข้องกับโควิดนิดนึงอาจจะจังหวะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในแง่ของตัวคอมเมนต์เนี่ยก็จะมี 2 ข่าวนะครับที่น่าสนใจข่าวแรกเนี่ยจะเป็นตัว SMD นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่เรา cover อยู่นะครับ ก็มีเรื่องของการชนะการประมูลในเครื่องช่วยหายใจก็มูลค่าโครงการประมาณสัก 15 ล้านบาท ถามว่าข่าวนี้เป็นบวกไหมก็เป็นบวกครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามองว่าโควิดเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันน่าจะหายไปหรือว่าดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นก็อาจจะตอบรับข่าวที่เราเป็นข่าวบวกในระยะแค่ระยะสั้นนะครับ ส่วนเรื่องของตัว Gulf Energy เนี่ยจริงๆข่าวที่มีการ L10 ตลาดเมื่อวานนี้ครับเรื่องของการร่วมทุน Joint Venture กับทาง Advance กับทาง Singtel เนี่ยก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่เราเคยคาดกันไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องผิดคาดนิดหน่อย อย่างเรื่องของการทำ Data Center เนี่ยเราเคยประเมินแล้วว่า Gulf ทำแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ถือว่าเซอร์ไพรส์เราเนี่ยคือเขาจะทำโครงการในลักษณะที่เป็น Greenfield Greenfield ก็คือว่าทาง Gulf เนี่ยก็จะไปเริ่มสร้างโครงการเองนะครับ แต่ว่าในส่วนของการทำ M&A เนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงในตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นก็มองว่าเรื่องนี้ต้องรอประเมินว่าสเกลหรือว่าขนาดของเงินลงทุนที่จะใช้จ่ายลงไปในตัว Data Center เนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ยังไม่ได้ประเมินในส่วนนี้เข้ามาเพิ่มเติมในราคาเป้าหมายของหุ้นนะครับ ส่วน paper 2ฉบับเนี่ยจะมีตัว CPN แล้วก็ BBL นะครับ CPN เนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการประชุม กับทางฝั่งบริษัทนะครับ ผู้บริหารก็ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขทางการเงินต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มเห็นพัฒนาการในเชิงบวกของ CPN เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไป track ดูข้อมูลตั้งแต่ช่วงไตรมาส 3 ปีก่อนเป็นต้นมาเนี่ยมันมีเรื่องของการให้ส่วนลด ค่าเช่าสำหรับคนที่มาเช่าพื้นที่ในตัวห้างเซ็นทรัลนะครับ เดิมที่เนี่ยเขาเคยให้ส่วนลดค่าเช่าในช่วงไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ในปีก่อนเนี่ยประมาณ 50% นะครับ แต่ว่าคนที่มาขอส่วนลดค่าเช่าในช่วงนับตั้งแต่ไตรมาส 3 เป็นต้นมาเนี่ยมันลดลงมาเหลือแค่ประมาณสัก 20-30% นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณในเชิงบวกว่าผู้ประกอบการที่เป็นคนมาเช่าพื้นที่ในห้างเนี่ยเขาเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะครับถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องของการเปิด ศูนย์การค้าใหม่เนี่ยก็จะมีที่ศรีราชานะครับแล้วก็ที่อยุธยาเนี่ยที่มันกำลังเริ่มเปิดในช่วงตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นมาซึ่งในช่วงปี 2022 เนี่ยเดี๋ยวก็จะรับรู้ในส่วนนี้เข้ามาเต็มปีแล้วนะครับก็เป็นเรื่องดีส่วนเรื่องดีอีกเรื่องนึงเนี่ยคือเรื่องของแผนในการที่เขาจะไปซื้อธุรกิจที่เป็นโรงแรมเนี่ยเพิ่มเข้ามา1แห่งนะครับก็น่าจะมีอยู่ในต่างจังหวัดนะครับส่วนอีกเรื่องของ traffic เนี่ยก็เป็นเรื่องที่คนมาจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้นคนถือว่ากลับมาเดินห้างประมาณ 80% แล้วนะครับปัจจุบันก็เป็นสัญญาณในการฟื้นตัวในเรื่องที่ดีส่วนการรวมงบของตัว SF เนี่ยก็รวมเข้ามาช่วงไตรมาส 4 นะครับเป็นไตรมาสแรก โดยรวมเนี่ยภาพของปี 2022 เนี่ยในกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยก็ถือว่ามองดีขึ้นนะครับมองดีขึ้นส่วนตัว BBL เนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับแต่ว่าก็ต้องมาดูว่าในหน้างานจริงเนี่ย BBL เขาจะมีการลดการตั้งสำรองลงจริงหรือเปล่าเพราะว่าในสไตล์ของ BBL เนี่ยก็จะค่อนข้าง conservative นะครับ แต่ว่าในความ conservative นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีการลดการตั้งสำรองจริงอย่างที่พูดเนี่ยก็มีโอกาสว่าราคาเป้าหมายของหุ้น BBL เนี่ยอาจจะมี upside ในการปรับขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งคู่เลย ใน part ของกลยุทธ์นะครับเมื่อวานเนี่ยพอร์ตเราก็จะโดนตัว KCE นะครับแล้วก็ จะโดนตัวพวกกลุ่ม tech อย่าง JMT แล้วก็ EA เนี่ยเล่นงานไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตัวที่ถือว่าเป็น ช่วยพยุงพอร์ตเนี่ยจะเป็นตัวพวกสผ.แล้วก็ตัว KBank นะครับถามว่าณวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูหน้าหุ้นเทียบกับสถานการณ์ในตลาดปัจจุบันเนี่ย หุ้นตัวไหนเนี่ยน่าจะ outperform ที่สุดนะครับก็คงต้องยกให้ตัวสผ.แหละเราเห็นราคาน้ำมันเนี่ยตอนนี้มันทะลุ90 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลไปแล้วฉะนั้นหมายความว่าตัวคนที่เป็นได้ประโยชน์ทางตรงเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่อยู่ต้นน้ำเลยคือตัวสผ.นะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากตัวราคาน้ำมันที่มันเพิ่มขึ้นนะครับส่วน KBank เนี่ยก็ถือว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยยังเอาอยู่ในรอบนี้นะครับก็เป็นหุ้น value style เป็นหุ้นที่คนเนี่ยมองว่ามีความมั่นคงแล้วก็จ่ายปันผลเนี่ยโอเคด้วยฉะนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มทั้งพลังงานแล้วก็ธนาคารเนี่ยจะยังเป็นกลุ่มที่ช่วยประคองตลาดไปได้ต่อนะครับส่วนหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยก็ต้องมาลุ้นนิดนึงว่าวันนี้เนี่ยตลาดต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะปรับพอร์ตเท่าไหร่เพราะว่าความผันผวนที่เราเห็นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วฉะนั้นในการขายสมมุติว่าเราขายในช่วงราคาเปิดเนี่ยแล้วภาคบ่ายถ้าเกิดว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยมันกลับมาบวกเนี่ยแปลว่าหุ้นในกลุ่มที่เคยลงในเมื่อวานนี้อาจจะกลับมาพุ่งขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นเลยแนะนำว่าให้รอดูสถานการณ์วันศุกร์ไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันจันทร์นะครับ ใน part ของกลยุทธ์ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทาง เทคนิคนะครับเป็นการปิดท้ายได้เลยครับ
มาต่อในส่วนของทางเทคนิคนะคะ ในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็ยังมีทิศทางของการเดินหน้าต่อ ซึ่งเราเห็นว่าด้วยภาพของการขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเช้าอาจจะเปิดลักษณะการกระโดดขึ้นไป แล้วก็มีการย่อแล้วก็ซึมๆก่อนจะได้แรงซื้อในช่วงบ่ายกลับมา ซึ่งถ้าหากเราดูกราฟแท่งเทียนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แน่นอนโอกาสของการที่จะไปต่อตรงนี้ยังคาดหวังได้แต่อย่างไรก็ตาม เราจะเห็นว่าทางขึ้นของตัวดัชนีที่ขึ้นมาเป็นลักษณะการเปิด มีลักษณะไส้ของแท่งเทียนค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควร นั่นหมายความว่าไอ้แรงที่ขึ้นมาตรงนี้มันไม่ได้แข็งแรงมากนัก ดังนั้นโอกาสของการที่จะปรับตัว หรือมีการพักตัวลงเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เรามองจุดแนวรับของ 2 จุดที่ไม่ควรหลุด หากจะมีการย่อหรือมีการพักตัวลงมาคือโซนบริเวณ 1655 ถึง 1658 หรือ 1660 นั่นเอง นั่นหมายความว่าแนวดังกล่าวตรงนี้เป็นแนวสำคัญที่เรามองว่าถ้ามีการย่อลงมาแล้วไม่หลุดแนวดังกล่าวตรงนี้ เราเชื่อว่าเซ็ตมีโอกาสของการขึ้นไปแถวตรงบริเวณยอดเดิมที่ 1682 ตรงนี้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามในภาพสั้นๆนะระดับวันนี้เรามองกรอบประมาณเมื่อวานนี้คือแถวบริเวณ 1664 ถึง 1673 ตรงโซนนี้แหละ ย่อได้สุดๆ ก็คือตรงบริเวณ 1660 สำหรับตัวเซตนะคะ ซึ่งถ้าหากกรอบบนเนี่ยสามารถฝ่าขึ้น 1673 ได้ ก็คือแถวบริเวณ 1678 นั่นเอง ภาพของเซตถือว่ายังมีความผันผวนอยู่พอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว CBG นะคะ ก็เป็นหุ้นขาลง ลงแบบลงลึกเลยทีเดียว ลงแบบได้สุดใจเลย ดังนั้นเรามาดูนิดนึงว่าจุดที่เขาลงมาณปัจจุบันตรงนี้มันเข้าใกล้โซนตรง แนวรับอะไรได้บ้าง นะคะ ซึ่งหากเรามาดูแล้วเนี่ยภาพของการลงเขาเนี่ยลงมาสู่เส้นโซน ค่าเฉลี่ย 200 สัปดาห์ เส้นสีส้มๆของโซนนี้ ถือว่าเป็นภาพที่ลงมาค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่พอสมควรในแง่ของขาลง ถามว่าวันนี้ที่เลือกก็มีความซุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควร แต่เป็นจุดที่เรามองว่ามันมีจุดที่เรา น่าสนใจที่เราเชื่อว่าตรงวันนี้น่าจะมีโอกาสของการ rebound ได้ ซึ่งจริงๆเราจะเห็นภาพของเขาเนี่ยมีลักษณะหลังจากทำจุดต่ำแถวบริเวณ 98 แล้วก็มีการ sideway ออกข้างตรงนี้ยืนเหนือตรงโซนบริเวณประมาณ 50% ของกรอบใหญ่เลยทีเดียวจาก 46 ไปถึง 156 ตรงโซนนี้แบ่งครึ่งหนึ่งก็คือตรงบริเวณ 10 ประมาณ 101 ตรงนี้ 101 นะคะ ตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดสำคัญอยู่พอสมควร แล้วก็ยืนได้ เมื่อวานนี้อาจจะมีแรงกระชากขึ้นมานิดๆ ซึ่งเราเห็นว่ามีรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเนี่ยไม่ได้กรอบกว้างมากนะเป็นลักษณะยังเป็นลักษณะการยก high ยก low ด้วย วันนี้ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสของการเก็งกำไรได้นะคะ ซึ่งเป้าหมายวันนี้ที่เรามองจริงๆ เมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 104 แล้วนะคะ วันนี้เราเชื่อว่า อาจจะสะดุดนิดนึงแล้วก็มีโอกาสของการขึ้นไปโซนบริเวณ108ซึ่ง108ตรงนี้เป็นฐานสำคัญของตัว CBG เลยในอดีตดังนั้นการที่เขาหลุดจากแนวรับ108มาตรงนี้จะกลายเป็นแนวต้านทันทีนะคะภาพของวันนี้ที่เรามองแนวต้านสำหรับตัว CBG เนี่ยอาจจะอยู่แถวบริเวณ105ถึง108ก่อนฟาได้จะเปิดระยะการขึ้นไปถึง112อย่างไรก็ตามก็คงลุ้นแนวต้านสั้นๆไปก่อนส่วนจุดรับวันนี้เรามองโซนแถวบริเวณ101 50 สตางค์ถึง102 50 สตางค์นะคะตรงโซนนี้จุดคัดแน่นอนไม่ควรต่ำกว่า101ตรงโซนนี้ เราคงไม่รอให้หลุดมาแถวบริเวณ98 ได้ดังนั้นอาจจะมีการหลุดทำโลใหม่ได้ดังนั้นก็ตามก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเราเล่นหุ้นในทางขาลงคงต้องมีวินัยอยู่พอสมควรสำหรับตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่2ค่ะ วันนี้เราเลือกตัว OTO นะคะ ค่ะภาพนี้เราจะเห็นว่ายังเป็นลักษณะ up trend ค่อนข้างอย่างต่อเนื่องลงมาทดสอบเส้นสีขาวเส้นค่าเฉลี่ย75นะคะ เราขอดูภาพอันนี้น่าจะชัดเจนกว่า ซึ่งภาพของตัว OTO ตรงนี้ก่อนจะขึ้นไปทำยอดแถวบริเวณ19 บาทเราจะเห็นว่ามันมีนัยยะตรงบริเวณกลุ่มนี้ก่อน เราจะเห็นว่าสามารถเบรกการเบรกขึ้นไปได้แล้วราคาที่มีการพักตัวลงมาเข้าสู่โซน จุดที่เขาเบรกขึ้นไปพอดีแล้วก็เราจะเห็นว่าจากจุดนี้มันมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสำคัญก็คือตรงบริเวณเส้นที่เป็น up trend สำหรับหุ้นตัวนี้นั่นหมายความว่าราคาที่ลงมาทดสอบแนวดังกล่าวตรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะมีนัยยะอยู่พอสมควรถามว่าจะเด้งได้ไหมอันนี้คงต้องวัดใจเหมือนกันสำหรับหุ้นตัวนี้ ซึ่งจุดตรงนี้ที่เรามองเนี่ยเขาสามารถที่จะยืนแนวโซนบริเวณประมาณ12.80 บาท นะคะตรงโซนนี้ดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเขายืนตรงโซนนี้ได้นะก็จะทำให้มีโอกาสของการเปิดระยะการขึ้นไปแถวบริเวณ13.60 บาทได้นะคะในภาพของตัว OTO จะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าหากเรามาหาดูเป้าหมายของการขึ้นในแง่ของฟิโบเนี่ยจะมีโอกาสการขึ้นไปแถว13ถึง14.50 บาทตรงนี้ดังนั้นวันนี้แนวต้านของตัว OTO อยู่แถวบริเวณ13.60 บาทถึง14.40 บาท จุดรับมองแถว12.80 บาทถึง13.10 บาทถือว่ากรอบแนวรับค่อนข้างแคบจุดคัดเรามองแถว12.50 บาทตรงนี้ไม่ควรจะต้องหลุดมาถ้าหลุดมาตรงนี้ออกไปก่อนสำหรับหุ้นตัวนี้ต้องมีวินัยอยู่พอสมควรเพราะเขาเล่นค่อนข้างแรง นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว cash balance นะคะสำหรับตัว cash balance เนี่ย ที่มีโอกาสติดในสัปดาห์หน้าใช้คำว่าโอกาสนะคะเผื่อ ต้องอยู่ที่ตลาดด้วยตอนนี้ว่าจะตอนเย็นว่าจะประกาศหุ้นตัวไหนติดบ้างแต่ที่เราคำนวณไว้ก็จะมีตัวตรงหัวนะคะในกลุ่มของตัวเซตแล้วก็ตัวตลาดใหม่ก็จะมี HL Hydro TVD VL นะคะสำหรับหุ้นเหล่านี้ก็มีโอกาสของการติด Cash Balance เมื่อวานนี้เป็นลักษณะการติด Trading Alert อันนี้ตัว CMO ติดไปแล้วเมื่อวานนี้สำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะขอปิดประชุมเช้านี้ได้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ